ครับต่อไปคลิปนี้นะครับก็มาถึงวรรคที่สาม เส้นทางนี้หลวงพ่อท่านชี้นำ คือจริงๆแล้วเส้นทางธรรม เส้นทางธรรม ทางโลกอย่างที่เห็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะว่าทางโลกกับทางธรรมมันตรงข้ามกัน ทางโลกกับทางธรรมมันสวนทางกัน ทีนี้การที่เราจะมาทางโลก การที่เราจะมาทางธรรม เราจะมายังไงเราไม่เป็นผู้รู้ใช่ไหมครับเราต้องเราต้องปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราต้องปฏิบัติตามสัตบุรุษที่ท่านเป็นผู้รู้ซึ่งเราเป็นผู้รู้ตามครับ เราเป็นผู้รู้ตามเราต้องปฏิบัติตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องปฏิบัติตามสัตบุรุษที่ท่านชี้นำ ที่ท่านให้คำแนะนำทีนี้เราจะเราจะเชื่อได้ยังไงครับว่าสิ่งที่หลวงพ่อบอกหรือสิ่งที่ผู้รู้บอกอ่ะมันเป็นจริง เราต้องเอากิเลสละวัดครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ทิคินายโยท่านเปรียบเทียบเหมือนกับหมอครับ เราไปหาหมอครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า หมอเนี่ยรักษาเราได้ถูกต้องไหมก็เอาอาการไข้อาการป่วยของเราครับเป็นตัวบ่งชี้เป็นตัวสังเกตถ้าเราเอ้ยหมอวินิจฉัยโรคนี้ให้ยานี้ทาน อ๋ออาการไข้เราลดลงก็แสดงว่าหมอท่านนั้นอ่ะวินิจฉัยโรคถูกใช่ไหมครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อท่านบอก เฮ้ยทำไมความอยากได้ความอยากมี ความโกรธเราลดลงประมาณนี้ครับนั่นหมายถึงว่ากิเลสเรากิเลสสามตัวราคะโทสะโมหะของเราลดลง พฤติกรรมเราเปลี่ยนไป เฮ้ยทำไมเราอยากอยู่คนเดียว ทำไมเราไม่อยากสุงสิงกับคนอื่นประมาณนี้ ทำไมดูหนังฟังเพลงเราไม่อยากดูประมาณนี้ มันมันเขาเรียกว่าเราจะเกิด ความเปลี่ยนแปลงในในตัวเราอันนี้เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องสังเกตตัวเองครับ เราต้องสังเกตตัวเองแล้วก็พฤติกรรมจะเป็นตัวที่ส่งสัญญาณนะครับให้เรารู้ว่าเราปฏิบัติธรรม ก็อย่างต่ำสัปดาห์หนึ่งเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญ ทิคินายโยท่านบอกว่าอย่างต่ำสัปดาห์หนึ่งถ้าเรามาพิจารณากายครับ บางคนพิจารณาแล้วร้องไห้เลยนะครับ บางคนพิจารณาแล้วก็แบบ เฮ้ยตกใจทำไมเราแบบ ผิดหวังอ่ะผิดหวังว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันต้องสวยต้องงามต้องลดต้องหรูอ่ะมันไม่มีอะไรเลยประมาณนี้ครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราต้องเข้าใจขบวนการพิจารณากายก่อนนะครับว่าเราต้องมีโยนิโสมนสิการนะ เราต้องจำได้ไหมรู้มาดูตับดูไตดูไส้ดูพุงดูยังไง หลับตาเราไม่เห็นนะครับเราต้องไปดูมาก่อน ว่าอวัยวะต่างๆตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้าปลายเท้าถึงปลายผมมีอะไรบ้างกระดูกสองร้อยหกชิ้นมีอะไรบ้าง พิจารณาครับเพื่อที่จะให้จิตได้รับคำตอบว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา แล้ว สิ่งอื่นๆก็ไม่ใช่ของเรา พิจารณาให้จิตได้รับคำตอบว่าร่างกายเราไม่สวยไม่งามนะก็จะไปตัดฉันทะราคะจัดตัดความรักตัวเอง ไม่รักตัวเองก็คือเบื่อตัวเองครับ เบื่อตัวเองแล้วก็เบื่อคนอื่น ทำให้กิเลสราคะโทสะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดลงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง มัน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นไปได้ครับ มันเป็นไปได้มันมีเหตุมามันมีผลมันมีขั้นมีตอนและต้องใช้เวลานะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าเส้นทางนี้หลวงพ่อท่านชี้นำก็คือผู้รู้ ท่านชี้นำว่านี่ให้จิตอยู่ในกายนะ กายเราก็คือเส้นทางธรรมนะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ